คนน้อยมาแล้วพี่น้อง คนน้อยมาแล้ว ป๊าด ยังมีเหี่ยซายเหี่ยซายอยู่ นี่คือบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ แค่นี้ก็เต็มพื้นที่แล้ว พี่น้องเดินทางมาจาก สปป.ลาว นำแน่ ส่วนมาก 80 ถึง 90 เลย พี่น้องทางไทยบ่หลายปานใด โอ้ เดินทางมาจากไสน้อนี่เนาะ
หนองคายนั่นล่ะจ้า
หนองคายนี่เนาะ
จ้า
ไทยเฮา
จ้า
แต่ส่วนมากจะเป็นพี่น้องทาง สปป.ลาว มาหลายกว่า
จ้า แม่น
มื้อคืนก็คือกัน มื้อคืนนี่มา
มาอยู่จ้ะ
ม่วนบ่มื้อคืน
บอยสินไซมาอยู่
ม่วนบ่
ม่วนอยู่จ้ะ เขาบ่ได้อยู่โดนปานใด เต้นโชว์จบประมาณ 6 ทุ่มแล้วก็มา
ครับ สอดแจ้งบ่มื้อนี้ สอดแจ้งนะมื้อนี้เด้อ
จ้า
มา
เป็นเบิ่งสาวน้อย
พอเขาปิดเทอมบ่ต้องมา บ่ต้องมา มาหลาย มาหลาย
สปป.ลาวก็มาหลาย
ครับผม
ใกล้เด้
เอา คือว่ามัน เขาเจ้าว่า
ถ่ายรูปไหม
90 เปอร์เซ็นต์
แม่น
ไทเฮาบ่หลาย ไทเฮาบ่หลายปานใด
นี่ก็สิหลาย นี่แค่หัวค่ำไม่ได้มาตะเว็นมาเห็น
คาดว่ามื้อนี้คนสิล้นฮอดพุ้น
แต่ว่ามื้อนี้หลายกว่ามื้อคืนนี่คิดว่า
คิดว่าคนสิล้นฮอดพุ้นเลย โอ้
กายบ่อยมาเทื่อนึงแล้ว แต่ว่าสาวน้อยเพิ่นหักมาปีนี้
พักช่วงโควิด ก็เลยบ่ได้มา ไอ้กลุ่มที่เขาเจ้ากินข้าวแลงนี่ สงสัยจะมาแต่พุ้นนี่เนาะ จากลาว มากินข้าวแลงพี้
จ้ะ มื้อวานนี่ก็มากินข้าวแลงพี้กัน มื้อวาน
คือกันบ่
ซื้อส้มตำ
เออ มันพอได้บรรยากาศมาบวชเอาบุญเนาะ
จ้ะ แม่น เขาก็ได้หลายหลายอย่าง ก็มาเฮ็ดบุญเนาะ
ครับ
หมอลำนำ มาเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านนำ หลายอย่างอยู่บรรยากาศ อย่างมันร้อนเนาะ
เออ มันร้อน บ่เป็นตาอยู่
บ้านไหนก็ได้
มันบ่เป็นตาอยู่ มันร้อน มานี่ยังอากาศถือว่าถ่ายเทกว่าคนแล้ว คือสิบ่ร้อนคือเฮา
<laughs>
บ่ได้ บ่สิเป็นที่ว่า ฮ้อนหลาย แต่เหลือโตนอยู่ดอกหน้านี่มันฮ้อน
ปล่อยขึ้นเลยอีนะ ต้น
เออ เด้
แกก็ได้ พวกลำอยู่นะ ต้นได้ ไปอยู่เพิ่นก็ได้พัดให้
เออ
ที่หน้าเวทีขออยู่นี่ล่ะ ปล่อยก็เพิ่นก็สิย่อยๆ
ฮ้อนแล้ว อยู่ไสก็ฮ้อน ไปจังหวัดใดก็ฮ้อนคือเก่า มันก็ฮ้อนคือเก่า วันสิหยุดบ่แม่น ฮ้อนคือเก่า ฮ้อนหลาย นี่คือบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ จักฮ้อนบ่ฮ้อนให้พี่น้องเบิ่งเอา วีบวาบเลย แต่ส่วนมากจะเป็นคนมาจาก สปป.ลาวมากกว่า เป็นคนหลาย แม่เดินทางมาจากไสน้อเนี่ยเนาะ ฝั่งลาวบ่ เอา แสดงว่าทางหน้านี่มีแต่มาจากพุ้นเบิดแม่นบ่ คิดว่าเด้ คิดว่า
คนลาว
แม่นบ่ แม่นอยู่บ่เนาะ สอดแจ้งมาบ่มื้อนี้ ขอบคุณครับแม่ เดี๋ยวผมกินข้าวอิ่มมาแล้ว ติ ค่าข้ามมานี่จักบาทเนี่ย
เสียหลาย เสียบาท 20 บาท เสีย
อุ้ย พอเสียอยู่
คันพาสปอร์ตมัน แพลตฟอร์มมัน 20 บาท
อ๋อ
มันเสีย 10 บาท มา
พอไปพอมาอยู่ซั่น
จ้างค่ารถมา
มันพอข้ามมาเล่นอยู่
เออ
เนาะ
ไปมา
ฝั่งนี้แพงอยู่ แต่ทางนี้ข้ามไปทางพุ้นอาจสิแพง เขาเจ้าว่าแพงอยู่ดอก เขาเจ้าว่าแพงอยู่ บ่เคยไปหวา ครับ นี่พากันหลั่งไหลๆ มาเลยนะ ขี่รถมาบ่ เป็นแถวแล้วเนาะ เป็นตาสะออนเนาะ มาบุญเนาะ แม่อยู่ไสนี่แม่ แม่
บ้านหนองคายน่ะ
อยู่หนองคายนี่เนาะ อยู่ใกล้นี่เนาะ เคยเบิ่งจักเทื่อไหม ปีนี้ไหม บ่เบิ่งในยูทูบบ่ หรือว่าเบิ่งแต่ อ๋อ ห่างหว่างช่วงโควิด วัด
ใช่บอก
มีชัยท่าบ่ ผ่านมาเมืองมือ
วงเดิน
มันตั้งบ่ได้
เออ มันเดินแคบ
ตัดออกฝั่งละห้อง อันนี้คือตั้งได้
กว้างเลย
กว้าง มื้ออยู่วัดมีชัยท่ามันตั้งบ่ได้
ก็คน
ได้รถออกฝั่งละห้องเอง แม่น หม่องนั่งเบิ่งหมอลำก็ริมโขงแหม มันจุคนบ่ได้หลายเนาะ
ป่ามันจะไปหม่องสูง
เด้
มีหม่องนั่ง
แคบหลายมื้อนี้ โอ้ย
แคบ
มื้อนี้ถือว่ากว้างเติบอยู่
กว้าง
คันมันเก็บบัตรได้บ่น้อยดอก สิบ่ได้เป็นล้านดอก
แพงเงินได้หลายเลย แพงเงินได้
เมื่อวานนี่นะ
โอ้ มื้อนี้นะ
เออ มา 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 เมื่อวานคนหลายบ่ ได้มาบ่ เด้ เด้ คาดว่ามื้อนี้คนสิหลายเด้
จ้า
คาดว่า แม่น
ความคำ
กำลังข้ามมาก็ยังมี โอ้ย มีหม่องนั่งบ่เนาะ ฟ้าวมาเด้อ <laughs> ใครแน่แต่ผู้ใดได้จองสาดไว้เนาะ จองที่ไว้ อันบ่ได้จองมีหวังยืนแล้วมื้อนี้ ขอบคุณครับแม่ครับผม ครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้าเวทีพี่น้องครับ อยู่ที่วัดหลวงพ่อพระใสครับพี่น้องครับ พี่น้องบ้านเฮาอย่าลืมฟ้าวมา ฟ้าวมา ใกล้สิเต็มแล้วครับพี่น้องครับ อันนี้คือเบิ่งฟรีเด้ บ่ได้เสียเงินเด้ บ่ได้เสียบัตรเข้า เบิ่งฟรี ส่วนมากสิเป็นพี่น้องทาง สปป.ลาว หลายมาก นั่นเอาไปกิน โอเคครับ คลิปนี้สิพอเป็นคลิป ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับ